คุณเคยชมภาพยนตร์แอคชั่นอาชญากรรม ที่ผลิตโดยชาวเกาะฮ่องกงในยุค แปดสิบ เก้าสิบ กันบ้างไหมครับ อาทิเช่น A Better Tomorrow The Killer หรือว่า Hard Boiled ผมเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบภาพยนตร์แอคชั่นจากฮ่องกงเป็นอย่างมาก และซึมซับมาตั้งแต่เด็กจนโต ในตอนนี้ผมเจอเกมที่สานฝันผมแล้วครับ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่เกาะฮ่องกง มีตำรวจนายหนึ่งที่ถูกพวกแก๊งอันธพาลทำร้ายร่างกาย ก่อนที่พวกสวะเนื้อร้ายของสังคมนั้นจะจบชีวิตของนายตำรวจนั้นอย่างโหดเหี้ยมและทารุณ ตำรวจคนนั้นคือคู่หูของผมเอง และในยามค่ำคืนราตรีที่ไร้แสงเงานี้ จะมีเพียงแสงจากปากกระบอกปืนของฉันเท่านั้น ที่จะเป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนนี้ เตรียมตัวเอาไว้ให้ดี เพราะคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของพวกแก The Hong Kong Massacre คนดิบแค้นเดือด ด้วยเรื่องว่าโดยปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่เกาะฮ่องกง มีตำรวจนายหนึ่งที่โดนแก๊งอันธพาลนั้นฆ่าอย่างโหดร้ายทารุณ ซึ่งนายตำรวจคนนั้นก็คือคู่หูของตัวละครเอกของเรานั่นเอง และตัวเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปแก้แค้นให้กับเพื่อนนั่นเองครับ และนี่ก็คือเนื้อเรื่องของเกม The Hong Kong Massacre นะครับผม บอกเลยว่าเนื้อเรื่องนี้ตรงตามคชลักษณ์สูตรหนังฮ่องกงแท้ๆเลยล่ะครับส่วนรูปแบบการเล่นก็จะเป็นแบบ Top Down Shooter ผสมเดินหน้ายิงแบบเกม shooter ทั่วไป แต่ความสนุกของเกมนี้มันอยู่ตรงที่มีการยิง slow หรือว่า Bullet Time เหมือนกับเกม Max Payne ที่เป็นการ slow ให้เวลาช้าลง แล้วเราจะยิงปืนแม่นขึ้น เฮ้ย แต่อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะบอทเกมเนี้ยโคตรโหดเลยทีเดียว เพราะไม่ว่าเราจะ slow หมุนตัวยิงยังไง แต่ถ้ากระสุนของศัตรูมาโดนตัวเราแค่นัดเดียวมันก็จะส่งเราไปคุยกับรากมะม่วงทันที ซึ่งวิธีที่จะหลบกระสุนของศัตรูมันยากมาก เราต้องกะทั้งเวลาและยิงให้โดนศัตรูก่อนที่ศัตรูนั้นจะยิงโดนเรา และถ้าเรายิงปืนพร้อมกันกับศัตรู ก็จะเหมือนแบบการแลกกันนะครับผม แบบว่าคนละนัดคนละนัด แบบว่ามันก็ยิงเรา เราก็ยิงโดนมัน แล้วก็ตายคู่ ซึ่งเกมเหมือนจะง่าย แต่ก็แอบยากอยู่เหมือนกัน ตอนผมเล่นนี่ก็แบบ <laughs> มีแบบปาจอยปาเมาส์ทิ้งไปหลายรอบอยู่เหมือนกันนะ นอกจากนี้ยังมีระบบอัปเกรดอาวุธ และปลดล็อกอาวุธของเราอีกด้วย ซึ่งอาวุธที่เราใช้ได้นั้น ก็มีทั้งปืนสั้นปืนยาว และปืนลูกซองที่เปรียบเสมือน signature ของเกมนี้ด้วยครับ ระบบอัปเกรดอาวุธปืนของเรา ก็อัพได้ตั้งแต่อัพความแรงของกระสุน อัพอัตราการยิงของปืน จำนวนกระสุน และความเร็วในการหลบกระสุน ซึ่งการอัพแต่ละครั้งเราต้องใช้ดาว ที่เราจะได้จากการทำ quest ในแต่ละด่าน ตามภารกิจในแต่ละด่านที่จะแตกต่างกันออกไปนั่นแหละครับ แสงไฟของปืน และเอฟเฟกต์ข้าวของกระจัดกระจายเวลาโดนกระสุน ก็ถือว่าสวย เหมือนภาพยนตร์แอคชั่นฮ่องกงที่เราดูกันเลย และพอเราเล่นเคลียร์ทีละด่านไปจนถึงด่านสุดท้าย เราก็จะเจอกับด่านสุดท้าย ที่เรานั้นต้องสู้กับบอสของเกมนี้ ที่มีชื่อว่าแอนโทนี เดอะบอสเซง ซึ่งเราก็ต้องต่อสู้กับลูกน้องของแอนโทนี แล้วก็ต้องสู้กับแอนโทนีที่หลอดเลือดมันยาวมาก แล้วแบบ กูโดนไม่ได้สักนัดอ่ะ กูโดนแล้วกูก็ตายอ่ะ แต่มือแบบมีหลอดยาวเป็นพืชเลยอ่ะ ซึ่งพอชนะได้แล้วเกมก็จะเคลียร์ แล้วก็มี cutscene ขึ้นแบบประมาณว่า เฮ้ย กูทลายแก๊งนี้ได้แล้วนะเว้ย กูแก้แค้นให้เพื่อนสำเร็จแล้ว และที่บรรยากาศและฉากเหมือนกับหนังฮ่องกงขนาดนี้ ก็เพราะว่าเกมนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากหนังฮ่องกงยุค เก้าสิบ เรื่อง Hard Boiled หรือว่าทะลักจุดแตก หนังของผู้กำกับหนังแอคชั่นอาชญากรรมชื่อดังอย่างจอห์นวู และเป็นหนังที่เขาทำก่อนที่จะไปทำงานกับฮอลลีวูด หนังก็เลยมีความที่แบบว่ามีอะไรยัดใส่ไปหมด ใส่ความมัน ความบ้าระห่ำ ความเท่ ไม่ว่าจะเป็นฉากยิงปืนสวยๆ ปืนคู่ใจพร้อมรัวกระสุนแบบไม่ต้อง reload และ slow motion สวยๆ ที่เป็น signature ของจอห์นวูนั่นเองครับ รวมถึงเสื้อโค้ทของพระเอกในเกม ก็ยังได้แรงบันดาลใจมาจากตัวละครผู้หมวดเตกีล่า ที่นำแสดงโดยโจวเหวินฟ้า ดาราคู่บุญของผู้กำกับจอห์นวู ที่เป็นตัวละครเอกในเรื่องนั่นเอง และเกม The Hong Kong Massacre นี้ ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังแอคชั่นแห่งยุคอย่างจอห์นวิกในภาค สี่ อีกด้วย ซึ่งผู้กำกับชาร์ลสตาร์เฮลสกี้ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจ ในการทำฉากยิงปืนลูกไฟสวยๆ กับมุมกล้องบนหัว มาจากเกมที่ชื่อว่า The Hong Kong Massacre ซึ่งมันก็กลายเป็นแบบ เกมที่ได้แรงบันดาลใจจากหนัง แล้วก็เป็นหนังที่ได้แรงบันดาลใจจากเกมอีกที กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อเรื่อยๆจริงๆครับ The Hong Kong Massacre มีขายในร้านค้าแพลตฟอร์มเกม Steam หรือใครสะดวกแพลตฟอร์มไหนก็ลองไปจับจองและเล่นเกมมันๆแบบนี้ดูครับ ถ้าจะให้ได้ feel ผมว่าลองดูหนังแอคชั่นฮ่องกงของจอห์นวูสักเรื่องจบก่อน แล้วค่อยไปใส่ต่อกับเกม เพื่ออรรถรสที่จะเพิ่มความสนุกให้กับเกมได้มากขึ้นครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวไป on tour ก่อนนะครับ น้องๆที่สำโรงรออยู่ ขอบคุณที่คิดถึงกันนะครับ